กราบสวัสดีผมวันนี้ผมจะพามาดู Add-on Utility กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยผม ก่อนอื่นเลยพอเริ่มมาให้เรามาดูที่ไอเทมสองชิ้นนี้ก่อนนะ มันเป็นไอเทม อี เอ็กซ์ พี ฮะ ใช้ของ นี่ฮะประมาณนี้ในการ craft ฮะเดี๋ยวผม craft ไปดู ซึ่งที่ผมต้องเอาไอเทมนี้มาพูดก่อนเพราะว่า ผมไม่รู้วิธีปิดมันนะ นี่ฮะ พอกดใช้ไปแล้วเห็นไหมฮะว่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เลยฮะคือผมไม่รู้วิธีปิดมันนะคือไม่รู้ว่ามันปิดยังไงเหมือนกันนะ แล้วก็อันต่อมาก็คือใช้อันนี้เพื่อคราฟ เป็นอันที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งก็ปิดไม่ได้เหมือนเดิมอะ เอาเป็นว่าสองชิ้นนี้ผมไม่รู้วิธีปิดนะเหมือนมันเปิดแล้วก็เปิดเลยฮะ ทำอะไรกับมันไม่ได้ฮะ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็นไอเทมคอฮะ คือไอเทมนี้สำคัญมากอะเพราะว่ามันต้องใช้ สำหรับการ craft ของทุกอย่างใน add-on นี้เลยอะคือต้องมีไอเทมคอทั้งหมดไม่งั้นก็ craft อะไรไม่ได้ ก็จะใช้หินหยาบกับเศษเหล็กฮะ นี่ฮะ นี่เห็นไหมเราต้องใช้คอทุกอย่างเลยก็คือแบบมันเป็นไอเทมที่สำคัญมากเลยอะ นี่ครับ ไอเทมชิ้นแรกจะเป็นไอเทมที่เอาไว้สุ่มสถานะนะฮะ ก็คือจะสุ่มสถานะที่ดีขึ้นมาสองแล้วก็สถานะที่แย่ขึ้นมาหนึ่งฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหมสถานะที่ดีก็จะมีสองแล้วก็จะมีสถานะที่ไม่ดีหนึ่งก็คือหิว ประมาณนี้ครับ การใช้สามารถใช้ซ้ำได้นะติดตาบอดเลย ขอลบเอฟเฟกต์ก่อนนะ เพื่อความสะดวก นี่การใช้ไอเทมชิ้นแรกก็จะมีประมาณนี้ครับชิ้นต่อมา จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ล้างสถานะพิษ นี่ครับ คือถ้าสมมุติว่าเราติดพิษหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ กดเปิด สถานะพิษจะหายไปทันทีแล้วผลจะอยู่ถาวรด้วยนะฮะต่อให้เรา ทิ้งไอเทมชิ้นนี้ไปแล้วแต่ถ้าเราเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะอยู่กับเราถาวรนะ เนี่ยเดี๋ยวผมกินเลยดูเห็นไหมฮะ เราจะไม่ติดสถานะพิษอีกแล้วอะ วิธีปิดก็ให้เก็บไอเทมเพื่อมาปิดอีกรอบหนึ่งอะ แล้วก็ชิ้นต่อมา ชิ้นนี้จะช่วยทำให้เรา ว่ายน้ำหายใจในน้ำได้อะ นี่พอเราเปิดแล้ว เห็นไหมเราจะหายใจอยู่ใต้น้ำได้ ไอเทมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมา จะเป็นไอเทมที่เป็นลูกธนู ไอเทมชิ้นนี้ จะเอาไว้สุ่มลูกธนูนะ นี่ครับ แล้วสำหรับคนที่แบบสงสัยว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราค้างมาสองอันมันจะมีผลทับกันไหมมันมีผลทับกันนะเห็นไหมติด cooldown ทั้งคู่เลยคือเราก็ต้องรอสามสิบวิเพื่อมาสุ่มลูกธนูใหม่ฮะ นี่แล้วแต่มันมีข้อดีอยู่ก็คือมันสามารถสุ่มได้เรื่อยๆฮะแต่มันก็จะรอสามสิบวิแต่เราจะสุ่มลูกธนูมาเรื่อยๆเรียกว่ายังไงดีอะมันเขาเรียกว่ามันมันไม่มีนี่เลยอะมันสุ่มมันสุ่มไอ้ลูกธนูที่ติดเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ลูกธนูทุกแบบสามารถสุ่มออกมาได้หมดเลยอะ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมา ไอเทมนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไงอะพอเราเปิดใช้แล้ว เราจะได้สถานะฮีโร่ของหมู่บ้านนะ เนี่ยทำให้เวลาเราไปซื้อขาย เอ็น พี ซี อ่ะ เราได้ส่วนลดเห็นไหม นี่ เราก็จะได้ส่วนลดมาด้วย และผลก็จะยังคงอยู่เห็นไหมต่อให้เราเอาไอเทมไปเก็บไว้ในกล่องหรืออะไรก็แล้วแต่ผลมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปฮะ จนกว่าเราจะมาปิดเอง นี่ ประมาณนี้แล้วก็ชิ้นต่อมา อันนี้จะเป็นไอเทมกดใช้ เป็นไอเทมปาระเบิดอะแต่ cooldown ก็โอ้ยนานเอาเรื่องเลยฮะสี่ร้อยวิอะ เนี่ย ไม่มีผลกับพื้นที่ที่เป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงพื้นหญ้าหรืออะไรเงี้ยบล็อกมันไม่แตกอะก็คือใช้ได้โดยบล็อกไม่แตกแต่ damage แรงมากก็จริงแต่มันก็เนี่ย cooldown สี่ร้อยวิยาวๆแล้วก็ต่อมา จะเป็นไอเทมสถานะ ต้านไฟ เนี่ยคือเราพอเรากดเปิดแล้วเห็นไหมไฟก็จะเผาเราไม่ได้แล้วเอาไว้กันไฟ แล้วก็ชิ้นต่อมาอันนี้จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ spawn พวกม็อบออกมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเหมือนกันนะ มันสุ่มนะมันไม่ได้จำกัดด้วยนะว่าเป็นปลาหรืออะไรเงี้ยมันสุ่มมาทั้งหมดเลยฮะ แล้วก็ชิ้นต่อมา อันนี้จะใช้แท่ง Nether นี่ครับ เห็นไหมมันอันนี้มันจะสุ่มเศษแร่โบราณมา อันนี้ก็จะใช้ได้เรื่อยๆเหมือนกันแต่ติด cooldown เห็นไหมเก้าสิบวิ นี่เดี๋ยวผมกดไอ้นี่อีกรอบปึ๊บเห็นไหมมันสุ่มออกมาหมดเลยฮะสุ่มมาได้ยันแมวเลย เดี๋ยวผมขอปิดสภาพอากาศก่อนนะ แล้วก็ชิ้นต่อมา จะเป็นไอเทมอันนี้เหมือนจะอะไรนะสุ่มสมุดป่ะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ ใช่ฮะเหมือนสุ่มสมุด enchant นะ นี่ อ๋อสุ่มได้เรื่อยๆ แต่มี cooldown เก้าสิบวิแต่ก็จะสุ่มได้เรื่อยๆโอ้โกงอยู่นะทำไปเล่นไป โอเค แล้วก็ชิ้นต่อมา เดี๋ยวผมเก็บของกัน ชิ้นต่อมาก็จะเป็นสถานะบินได้อะ นี่ครับ ลอยตัวสถานะลอยตัว โอ้โหเจ็บนะเนี่ยถ้าตกอะ เอะ อันนี้อาจจะใช้ตอนสร้างบ้านได้อยู่ อันต่อมาอันนี้เอาไว้ตัดไม้อะ นี่ โดยไม่ต้องใช้ขวานด้วยซ้ำอะก็คือพอเราเปิดปุ๊บ เนี่ยเราใช้หมัดต่อยดาดๆเลยฮะ เพิ่ม ก็ค่อนข้างโกงอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม พอเปิดปุ๊บมันตัดทั้งต้นมันแต่มันไม่ได้ตัดใบไม้นะมันมันตัดแค่ตัวต้น นี่ครับ อ่าประมาณนี้การใช้ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นเพิ่มเลือด ถาวร นี่ฮะพอเราเปิดใช้เราจะได้หลอดเลือดเพิ่มขึ้นมา และจะอยู่กับเราถาวรแต่มันเพิ่มแค่สองช่องเอง อันนี้อันต่อมาจะเป็นเขาเรียกว่าไงเวลาเรากินอาหารหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราจะได้สถานะพิเศษแบบสุ่ม มาด้วยฮะเวลาเรากินอาหาร เนี่ยเดี๋ยวผมกินให้ดู อ่ะ พอเราเปิดใช้แล้วใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมพอเรากินอาหารปุ๊บมันจะได้สถานะพิเศษแบบสุ่มแต่ไม่ได้อยู่ถาวรนะก็คือสุ่มมาเรื่อยๆ นี่ฮะเห็นไหมกินอะไรก็แล้วแต่มันจะสุ่มออกมาแต่มันไม่ได้อยู่ถาวรนะอันนี้สำหรับผมแบบ มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอันเนี้ยสำหรับอันนี้นะไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าเทียบกับอันอื่น แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็น ทำเหมือนจะสร้างความเสียหายปะ อืม อ๋ออ๋อสร้างความเสียหายแค่ครั้งเดียวเองเหรอ ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยฮะอันนี้ <coughs> แล้วก็คูลดาวน์ต้องสามสิบวิแต่มันเป็นความเสียหายแบบรอบๆอ่ะมันบอกรอบๆแล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ Keep Inventory อ่ะ ก็คือเวลาเราตายปกติเวลาเราตายของมันจะตกใช่ไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมของมันตก แล้วก็พวก อี เอ็กซ์ พี ก็หายหมด แต่ถ้าเราเปิดไอเทมนี้ปุ๊บ นี่ เห็นไหมของไม่ตกละ เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอของที่เราเปิดไปแล้วเนี่ย ต่อให้เราตายอ่ะ มันก็ยังใช้อยู่นะสถานะเนี่ย อันต่อมาอันนี้เป็น ไฟติดตัวคือไฟติดตัวเลยจริงๆนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเดี๋ยวปรับเป็นกลางคืนก่อน ปรับเวลา เป็นกลางคืน แล้วก็พอเรากดใช้ไอเทมชิ้นนี้ใช่ไหมฮะ นี่ไฟก็จะอยู่กับตัวเราตลอดนะมันจะอยู่กับตัวเราเลยนะ นี่ต่อให้โยนทิ้งไป เห็นไหม คือตัวเราจะกลายเป็นแสงสว่าง <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็ปิดได้ แล้วก็ชิ้นต่อมาอันนี้จะใช้เท้ากระต่าย จะเป็นเขาเรียกว่าไงบัฟกระโดดอ่ะ นี่กระโดดสูงขึ้น อ่ากระโดดสูงขึ้นสำหรับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ คือช่วยทำให้เรากระโดดสูงขึ้น แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็นมองในที่มืด ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าใช่อันนี้เป็นสถานะมองในที่มืดทำให้เรามองเห็น สว่างขึ้นทั้งหมดเลยฮะ อันต่อมาอันนี้จะเป็นสุ่มสถานะเหมือนเดิมฮะ แต่ไม่มีผลจากสถานะที่เป็นผลเสีย จะได้แต่ผลดี แต่จะได้มาแค่หนึ่งเอฟเฟกต์เท่านั้น นี่ครับ ไม่ได้อยู่ถาวรจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งนาทีฮะนี่เห็นไหมหนึ่งนาที นี่ สุ่มเพิ่มได้ ประมาณนี้เออได้อะไรมาได้ล่องหนเหรอ นี่ครับสถานะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อันต่อมาอันนี้ จะเป็นคล้ายๆกับระเบิดก่อนหน้านี้ฮะแต่อันนี้มันทำลายบล็อกด้วยนะ สำหรับผมผมมองว่าอันนี้มันหืม มันค่อนข้างแบบยังไงอะ แรงไปนิด นี่เดี๋ยวผมใช้ดูปึ้ม แรงมาก เอ๊จะตาย เนี่ยคือผลมันทำลายบล็อกด้วยอันนี้เวลาจะใช้ก็ระวังกันหน่อยนะฮะ แล้วก็มี cooldown สามร้อยหกสิบ วินาที อันต่อมาอันนี้จะสุ่ม สุ่มเขาเรียกว่าไงอะสุ่มที่เป็นพวก ม็อบออกมาเหมือนเดิมอะคล้ายๆกับอันก่อนหน้านี้ฮะแต่เหมือนจะเป็นจากไอ้นี่ฮะ Nether ป่ะจะเป็นพวกมอนจาก Nether จะเป็นม็อบของ Nether ฮะไอ้ก่อนหน้านี้ก็คือสุ่มม็อบที่อยู่ในโลกปกติ อันนี้จะเป็นของ Nether เอ้า Nether มีหมาป่าด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมเวลาผมเล่นกับเพื่อนผมไม่ค่อยได้ลงไป Nether เท่าไหร่ ประทานอภัยด้วยฮะสำหรับวิธีการใช้อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ cooldown ยี่สิบวิ แล้วก็อันต่อมาอันนี้ จะว่ายังไงดีอันนี้มันไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยผมว่ามันก็ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็คือสมมุติว่าเวลาเรากดใช้ใช่ไหมฮะ มันจะเป็นการเขาเรียกว่ายังไงมันจะเป็นการใช้พวก เนี่ยพวกไอเทมที่อยู่ในตัวเราอะ มันจะเป็นการใช้ไอเทมที่อยู่ในตัวเราทั้งหมด ทั้งหมดคือทั้งหมดเลยฮะ นี่ พอกดใช้มันจะเป็นการเปิดใช้ทั้งหมดอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร เท่าไหร่ขนาดนั้นเพราะว่าเรามานั่งเปิดทีละชิ้นแล้วมันก็อยู่ถาวรอยู่แล้วไงฮะ อ้าว อะไรครับเนี่ย แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ทำลาย บล็อกแร่ในระยะฮะ cooldown เก้าสิบวิวิธีการใช้งานก็กดไปที่แร่เลยฮะ ปึ๊บนี่มันจะทำลายทั้งหมดอย่างนี้เลยฮะซึ่ง cooldown มันนานไปหน่อยสำหรับผมผมมองว่ามันนานไปหน่อย ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่าไงมันก็มีไอเทมที่เอาไว้ใช้ขุดแร่อยู่แล้วนะแต่ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มมาทำไมอ่ะคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นอ่ะ สำหรับผมนะ อันนี้เอาไว้สุ่ม ขวดยา เนี่ยพอเราสุ่มปุ๊บมันจะได้พวกขวดยาเนี่ยมาเห็นไหมฟื้นฟูต่อเนื่อง สุ่มมาได้เรื่อยๆมี cooldown ทั้งหมดหกสิบวิ แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็น นี่ครับอันนี้เป็นอ๋อ ตีแรงขึ้นอันนี้จะช่วยทำให้เราตีแรงขึ้น ส่วนอันต่อมาอันนี้ จะเรียกว่ายังไงดีอะเหมือนมันใช้เพื่อทำลายแร่ นี่ฮะ เหมือนมันใช้แค่ทำลายแร่เห็นไหมปึ๊บมันจะกินแร่ไปอย่างนี้เลย แร่อันนี้กินไม่ได้ฮะ อ้ว อืมแร่อันนี้กินไม่ได้นะมันกินได้แค่พวกบล็อกหิน เหมือนจะกินได้แค่พวกบล็อกหินนะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็นเหมือนเพิ่มสถานะป้องกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูกันนะ อ่ะอ๋อเพิ่มขุดอันนี้เพิ่มความเร็วในการขุดนะ นี่ ขุดเร็วขึ้น นี่พอหมดแล้วก็ อืม ขุดช้าลงแบบเห็นได้ชัด อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อันต่อมา อันนี้จะเป็น เรียกว่ายังไงอะคือมันเพิ่มความทนทานเราอะแต่ ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้อยู่ถาวร คือพอเรากดใช้แล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราแค่สิบวิเองอะ ซึ่ง อันก่อนหน้านี้โกงกว่าเยอะเลย พอมาเทียบอันนี้แล้วเหมือนเขาใส่มาให้มันดูเยอะอะบางอันอะ บางอันเหมือนเขาใส่มาแบบให้มันดูเยอะๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือถ้าเรากดใช้แล้วเราจะไม่ติดสถานะหิวอะเราจะไม่มีหิวอีกต่อไปอะ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างโกง อันนี้ก็โกงเลยอะ คือถ้าใส่ไอเทมหลายๆชิ้นนี่มันแทบจะ เป็นแอดมินเซิร์ฟได้แล้วนะ <laughs> โกงมาก แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเพิ่มสถานะป้องกัน ถาวร แล้วก็อันต่อมาอันนี้อะไร อันนี้จะทำให้เราล่อนปะล่อนล่อนลง อ่า นี่ล่อน เอาไว้เวลาสร้างบ้านนะ คู่กับไอ้นั่นได้อยู่ คู่กับไอ้ลอยตัว อันนี้ ก็ ง่ายๆฮะก็คือเวลาเราขุดแร่มันเผาให้เลยฮะ นี่เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ปึ๊บนี่เวลาขุดเราก็จะได้มาเป็นก้อนแร่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเปิด มันก็จะเผา เนี่ยเผามาเป็นก้อนเลย นี่สำหรับ ขุดแร่ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมปิดก่อน ปึ๊บ อันต่อมาจะเป็น เอาไว้ปั๊ม ปั๊มดาวเนี่ย ดาว Nether ก็คือพอเรากดใช้ปุ๊บมันจะสุ่มดาวออกมาเห็นไหม สุ่มออกมาได้เรื่อยๆแต่มี cooldown ต้องสามร้อยวิอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะก็ลองเอาไปพิจารณากันดู แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นแหวน แหวนอะไรสิใช้น้ำตาลซะด้วย อ๋อวิ่งเร็ว วิ่งไว ขั้นหนึ่ง อันต่อมาอันนี้จะเป็นไอเทมปรับเวลานะ ก็คือพอเราใช้แล้วมันจะเปลี่ยนเวลาจากกลางวันเป็นกลางคืนนะ แต่จะมี cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบวิ ซึ่งเอาจริงๆมันนานอะ cooldown ประมาณนี้ อันต่อมาอันนี้จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ่าสถานะ buff เป็นการดูดซับแรงกระแทก แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็นการปรับหน้าฝน เนี่ยพอเรากดใช้มันก็จะมีฝนตกหรือเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้มันสุ่มไอเทมนี่ อ๋อ สุ่มไอเทมผมก็ลืมอ่าน sorry sorry อันนี้เป็นสุ่มไอเทมนะฮะ สุ่มไอเทมจากโลกทั้งหมดอ่ะ มันเหมือนมันสุ่มมาทั้งหมดเลย แต่มันสุ่มได้ทุกร้อยแปดสิบวิ แต่ก็จะสุ่มได้เรื่อยๆฮะ แล้วก็ไอเทมต่อมา อันนี้ไอเทมล่องหน ล่องหนนี่ถาวรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหกสิบวิ มี cooldown หกสิบวิ แต่ใช้ได้ทีหนึ่งสิบวิ สิบวินี่มัน มันทำอะไรได้ <laughs> สิบวินี่มันแป๊บเดียวเองนะดูดิ แล้วก็ต่อมาอันนี้ไอเทมที่ใช้ขุดแร่ นี่ สมมติว่าเราอันนี้ใช่ไหมพอเราเปิดแล้วอ่ะ เราเปิดแล้ว เราจะยังใช้ไม่ได้นะ เห็นไหมเราต้องเวลาเราจะใช้อ่ะ เราต้องหมอบกันนะ นี่ มันจะเป็นการขุดแร่รอบๆทั้งหมดเลย วิธีการใช้ก็จะประมาณนี้สำหรับไอเทมชิ้นนี้นี่ครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาอันนี้จะเป็นการเรียก เอ็น พี ซี ฮะ เอาไว้ทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ได้นะ อันนี้ เนี่ย นี่มันจะเรียก เอ็น พี ซี ออกมา แต่ก็มี cooldown ทุก เก้าสิบ วิถึงจะใช้ได้ครั้งหนึ่ง ก็นานพอสมควร แต่ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ใช้แอปเปิลทองเยอะมาก อันนี้คืออะไรอะสถานะ regen เหรอ เพิ่ม regen ป่ะ เหมือนเหมือนจะใช้เพิ่ม อ๋อ เหมือนเราเวลาเรากดใช้มันจะเติมเลือดให้เต็มหลอดเลยฮะ มันจะเติมเลือดให้เราเต็มหลอด แต่ก็จะมี cooldown ใช้ได้ทุกหกสิบวิอ่ะ ก็คือแบบถ้าสมมติเลือดเราจะหมดเรากดปุ๊บมันเต็มหลอดเลย แต่ก็ติด cooldown หกสิบวิ เหมือนขวดยา เหมือนพกขวดยาติดตัวฮะอันนี้ แต่ cooldown นานไปหน่อยนะสำหรับผม ผมคิดว่า cooldown มันนานไปหน่อย อันนี้ใช้ดอกทานตะวันกับ อันนี้ phantom phantom อันนี้เอาไว้ปรับสภาพอากาศนะ นี่พอเรากดปุ๊บฝนก็จะตกทันทีเลย แต่ถ้าสมมติว่าฝนตกอยู่เรากดใช้อีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็น ฝนหยุดตกฮะคือมันใช้สลับกันก็เหมือนตอนกลางคืนเมื่อกี้เนี่ย คือถ้าตอนกลางคืนเรากดมันก็จะเช้าแต่ถ้าเช้าอยู่เรากดมันก็จะเป็นกลางคืนนะคล้ายๆกับไอเทมก่อนหน้านี้เลยฮะ ไอเทมต่อมาไอเทมอันนี้จะเป็น buff นะเป็น buff buff อืมอันนี้ค่อนข้างโกงนะสำหรับ เนี่ยมันจะเพิ่มป้องกันสองไฟสองดูดซับ สอง มี cooldown อยู่แต่ เนี่ยมันเปิดปิดได้อะแล้ว cooldown มันก็เพิ่มตลอด ก็โกงอยู่ฮะแล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็น buff อีกแล้วเหมือนกันจะเป็นผลของแหวนก่อนหน้านี้เอามารวมกัน ไว้ในไอเทมชิ้นเดียว นี่พอเราเปิด โอ้ buff มันเยอะเดี๋ยวคนอื่นงงเดี๋ยวผมขอเคลียร์ buff เก่าก่อน นี่ อุ้ยบวกเยอะนะทำไปเล่นไปแถมบวกเพิ่มขึ้นเป็นขั้นสองด้วยก่อนหน้านี้ถ้าเป็นไอเทมเดิมๆมันใช้แค่ขั้นหนึ่ง เนี่ยไอเทมพวกนี้มันจะใช้แค่ขั้นหนึ่ง พอมารวมกันเป็นสร้อยแล้วมัน เพิ่มมาเป็นขั้นสองเลยอ่ะอันนี้ก็ผลคล้ายๆกันนะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับขุด นี่เพิ่มขุด เพิ่ม damage หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพิ่ม damage ด้วยเพิ่มขุดมองเห็นในที่มืดก็คือเอาไปลงเหมืองเลยฮะไอเทมนี้ลงเหมืองดีๆเลย ใช้คู่กันได้อีกโอ้โห <laughs> โกงหนักมาก แล้วก็อันสุดท้ายก็จะไปจบที่ อี พี ที่ผมบอกไปตอนต้นนะอันนี้ปิดไม่ได้ผมไม่รู้วิธีปิดเห็นไหมเวลเราก็เด้งขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยตั้งแต่ถ่ายคลิป สำหรับ Add-on Utility ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย